สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้คำแนะนำนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องของการรีด่านนะครับบางคนอาจจะเป็นสายฟรีนะครับบางคนอาจจะเป็นสายเติมเล็กน้อยนะครับก็สอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่ารีด่านเพื่อที่จะฟาร์มขนนกรอบนี้คุ้มหรือเปล่าควรที่จะมีทีม P100 แบบไหนดีถึงจะรีด่านนะครับเดี๋ยววันนี้มาให้คำแนะนำกันนะครับซึ่งนะในส่วนของด่านขนนกสรุปก็เป็นขนนกใหญ่อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะเพราะว่าผ่านมานี่จะกลางเดือนอยู่แล้วนะครับคือเดิมเนี่ยข้อมูลผมได้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับคือเขาบอกว่ามันมีด่านขนนกนะแต่ว่าอาจจะเป็นขนนกเล็กก็คือไม่ได้แจกเยอะนะครับแต่สุดท้ายคือมาแจกเยอะนะเรียกได้ว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์อยู่กันคือใน1ปีเนี่ยจริงๆด่านขนนกใหญ่เนี่ยมันจะมา3ครั้งแต่ว่า2ครั้งที่เป็น2ครั้งหลักๆเนี่ยก็จะเป็นมีนาคมก็คือเดือนครบรอบปีนะครับเดี๋ยวมีนาเนี่ยขนนกใหญ่ก็ต้องมาอีกนะครับ ครึ่งปีก็คือกันยายนอันนี้คือมาแน่ๆ2รอบส่วนรอบที่3เนี่ยบางทีมันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับแต่นี้คือมาใส่ให้ตอนปีใหม่เลยนะซึ่งมาในช่วงที่แบบเฮ้ยเกมก็แจกเยอะอยู่เหมือนกันจริงๆก็แอบสงสัยนะผู้เล่นก็ถามเยอะนะว่าแบบพี่ทำไมมันแบบแจกเยอะจังมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มาคุยกันนะแล้วก็มาให้คำแนะนำด้วยนะครับในการฟาร์มว่าควรจะฟาร์มดีไหมนะครับก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับ ACK Game Top Up Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆแต่ว่าเติมถูกเนี่ยมีแค่ iOS ครับถ้าอยากเติมถูกต้องหา iPhone iPad นะครับมาเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะถ้าเป็นแพ็กเกจอื่นๆนะเรากดรับใน Android ได้เลยแต่ถ้าเกิดอะไรที่เกี่ยวกับ Ruby นะครับเติมระบบไหนต้องรับจากระบบนั้นนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆด้วยใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับนาทีนี้ Ruby เปิดเกียร์แพ็กเกจต่างๆน่าสนใจนะก็รีบไปที่ลิงก์นะครับปักหมุดเอาไว้ให้นะ SCK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ชอบก็ต้องรีบจัดเลยนะครับ โอเคนะสุดท้ายเป็นขนนกใหญ่นะครับขนนกใหญ่ก็คือ จะเป็นด่านลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นด่านขนนกมาคือเขาจะไม่มา1-6หรอกนะเขาก็จะมาแบบนี้เหมือนกัน2ถึง2 4 6นะครับแล้วก็สามารถที่จะรีได้เพราะว่ามันเล่นได้ครั้งละ5รอบคือบางทีขนนกเล็กอะหรือว่าวิหารเนี่ยมันจะเป็นแบบเล่นได้รอบเดียวนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าให้ค่อนข้างจะเยอะแต่เบื้องต้นนะผมก็แนะนำว่าอย่างต่ำๆควรจะมีทีม P100 เนี่ยสัก1ทีมแล้วพอเวลาเล่นจริงเนี่ยอย่างผมมัน P100 2ทีมไงรียังไงก็ค่อนข้างจะคุ้มแต่ผมเนี่ยจะรีใน ID หลักเท่านั้น ID รองอื่นๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ขนนกมากขนาดนั้นผมก็เลยไม่รีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะถ้ามองว่า เราเอาขนนกนำไปใช้ประโยชน์อาจจะฟาร์มเวลนะครับอาจจะฟาร์ม rune ศักยภาพนะครับอาจจะทำ P100แบบนี้คือจำเป็นเนี่ยก็อาจจะรีก็ได้ก็คุ้มอยู่เหมือนกันแต่เบื้องต้นอย่างที่บอกนะควรจะมีทีม P100อย่างน้อยๆ1ทีมก็น่าจะคุ้มนะครับเพราะว่าสมมติเราเล่นนะขนนกนะครับ ถ้าเราใช้ ruby นะครับในการซื้อเนี่ยอันนี้มันจะขึ้นตามเวลนะสมมติเอาตามเวลของผมเลยนะ10 ruby ได้117แต่ว่าเรารีด่านหนึ่งเนี่ย5 ruby นะครับผมว่ามันน่าจะได้เกิน117ในกรณีที่แบบรี10 ruby นะผมก็เลยมองว่าถ้ามีทีม P100สักหนึ่งทีมเนี่ยผมว่ายังไงก็ดูคุ้มเดี๋ยววันนี้มาลองเล่นให้ดูนะครับแต่ว่าจะเล่นเป็น P100 2ทีมนะครับส่วนข้อมูลเกมเดี๋ยวผมขอคุยกันนะเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เราก็แอบสงสัยนะครับผู้เล่นก็สอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่าแบบเฮ้ยเกมแจกเยอะแบบเนี้ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับคือนะครับข้อมูลที่ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าคือมันมีแจกเพิ่มเติมจากที่รู้มาเนี่ยหลายส่วนอยู่เหมือนกันนะก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไมแจกเยอะคือเขาก็บอกมาแล้วนะครับว่าเกมเนี่ยเขาต้องการที่จะดึงผู้เล่นเก่าเนื่องจากว่ามีนาคมที่จะถึงเนี่ยมันคือครบรอบ10ปีโหเกมจะเปิดมา10ปีแล้วอะคือใครๆก็เรียกได้ว่าน่าจะต้องผ่านหูผ่านตาเกม Ranger มาบ้างแล้วต้องมีผู้เล่นที่แบบว่าอาจจะมาจาก multiverse ไหนก็ได้ของเกม Ranger เขาอาจจะกลับมาเล่นเป็นผู้เล่นเก่านะกลับมาเล่นหรือผู้เล่นใหม่คือตอนนี้ดราม่าในเกมเยอะมากเพราะแน่นอนครับว่าส่วนใหญ่มาเพราะรอบ collabo กันนะครับก็ชื่นชอบ collabo ชื่นชอบอนิเมะนะแล้วก็มาเล่นแล้วก็มาเจอดราม่าในเกม นะอันนี้ก็โอเคก็ไม่ผิดแหละนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็เป็นแบบนี้กันไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการดึงผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่กลับมานะครับแล้วก็ระบบพัฒนาเนี่ยมันก็ถือว่าพัฒนาไปค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องของการจ้างของทางฝั่งไทยเนี่ย creator จ้างไปออกไลฟ์นะครับทำคลิปทำอะไรโปรโมทเนี่ยเขาก็ยังจ้างอยู่ปกติก็เลยคิดว่าคงไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะซึ่งถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติจริงๆผมเชื่อว่า creator ก็จะต้องได้ข้อมูลก่อนผู้เล่นนะครับแล้วก็แน่นอน creator ก็ต้องมาบอกผู้เล่นอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยน่าจะต้องรู้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะว่าข้อมูลพัฒนาเนี่ยของซีซั่น10เนี่ยมันก็ลากยาวไปเยอะแล้วนะครับนะครับฉะนั้นเนี่ยอยู่กันยาวๆคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะนะครับก็ระบบก็ตามที่เห็นครับส่วนความเกลือนู่นนี่นั่นดราม่าต่างๆในเกมก็ผมจบไปแล้วเรื่องของดาวตกจบไปแล้วแต่ว่าเรื่องของระบบเกมก็จะให้ความรู้กันประมาณนี้คืออย่างที่บอกว่า อะไรที่ มันเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงเราก็พูดให้ฟังอาจจะเชื่อไม่เชื่อจะ คิดว่าถูกจะคิดว่าผิดยังไงก็ได้อันนั้นคือข้อเท็จจริงนะแต่ส่วนไหนที่เรามองว่าเฮ้ยเราก็คือผู้เล่นคนหนึ่งเหมือนกันแม้ว่าเขาจะจ้างเราเป็น creator นะแต่ตรงไหนที่เราแบบเฮ้ยเราก็รู้สึกว่าไม่แฟร์สำหรับผู้เล่นเราก็บอกนะครับว่าแบบว่าเฮ้ยแบบเนี้ยเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะอย่างการันตีของเดือนเนี้ยเราก็ไม่เห็นด้วยนะว่าเอาถุงมือมาทำหอกเลยวะตรงนี้เราก็บอกชัดเจนนะแต่พวก rate ต่างๆอย่างนี้นะผมมองว่าระบบตู้เกมกาชามันก็คือตู้พนัน มันคือการพนันนะ เพียงแต่ว่า แต่ละเกมผมใช้คำว่าเกลือมากเกลือน้อยดีกว่าระบบตู้กาชามันเกลืออยู่แล้วครับเพราะว่าธุรกิจเกมเขาไม่ใช่การกุศลต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็การออกเนี่ย มันไอตรงเนี้ยมันเป็นดราม่าเยอะเช่นตั๋วกาชา5ใบ10ใบ15ใบนะครับได้แต่บางคนครับอาจจะเปิดเป็นพันแต่ไม่ถึงการันตีนะหรือบางคนการันตีแล้วไม่ได้นะครับอาจจะเกิดเป็นรอบ collabo เนี่ยการันตีอย่างน้อยมันต้องได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยเราเปิดตั๋ว20ใบมันได้ Ranger คู่เทพ2ตัวเลยเว้ยแต่คนนึงเนี่ยอาจจะเปิดกาชา 3,000 ruby การันตี1ไม่ได้คู่เทพเลยแม้แต่ตัวหนึ่งไอ้จุดเนี้ยมันก่อให้เกิดดราม่าเพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้เลยว่า เปิดน้อยจะต้องได้หรือไม่ได้หรือเปิดเยอะจะได้หรือไม่ได้แต่ตัวเกมเขาทำการันตีมาให้นะครับแต่การันตีนี่มันก็อย่างที่บอกนะว่าแบบเฮ้ยอย่างตรงเกียร์เนี่ยเราก็คิดเหมือนกันนะครับกับผู้เล่นว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งผมจะเติมหรือแบบตั้งใจสะสมมาเนี่ยไอ้ 3,000 ruby กับ 5,000 ruby เนี่ยมันไม่ไหวเพราะว่ามันอาจจะออกของกากๆที่แบบใช้ไม่ได้เลยเวลาที่เราจะเปิดกาชาหรือซื้อแพ็กเกจเนี่ยผมจะบอกเสมอนะครับว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไม่ได้ของดีที่สุดไอของลำดับรองลงมาเนี่ยเราโอเคไหมถ้าโอเคเนี่ยอันนั้นถือว่าคุ้มแต่บางคนเนี่ยเขาต้องการของที่เป็นระดับสูงสุดอย่างเดียวนะครับอันนี้นะผมก็มองว่า เฮ้ยมันก็เสี่ยงนะไอ้นี่ผมเล่นด่านผิดนี่หว่า ผมเล่นด่านผิดนะเดี๋ยวค่อยไปเล่นด่านสูงๆนะเดี๋ยวให้ดูครับส่วนเรื่องของ พวก rate ต่างก็อย่างที่บอกนะมันเป็นเรื่องจริงครับอย่าง drop อันเนี้ยคนก็ถามมาอยู่เหมือนกันว่าพี่ทำไมมันดู drop น้อยนะครับคือแล้วแต่ช่วงเวลาเหมือนกันต้องบอกแบบนี้ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะผมเคยทำคลิปมันมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยอันนี้คือเราจะเห็นนะอันนี้ถือว่า drop เป็น rate ต่ำก็คือ10 20 30 10 20 30 40อันนี้เป็น rate ต่ำมากนะครับถ้าเป็น rate กลางมันจะประมาณ40 60ประมาณนี้ rate สูงจะเป็น80 100เอาตรง80 100ออกน้อยมากมันจะเป็น rate ที่ออกต่ำนะครับคืออันนี้อย่างที่บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไปได้ว่าเฮ้ยเกมแจกเยอะแล้วนะก็มาเจอในนี้หน่อยแล้วกันนะแต่ผมก็ยังมองว่ารีด่านยังไงก็ยังคุ้มนี่ออกต่ำอย่างเดียวเป็นเรื่องจริงอันนี้ต้องบอกตรงๆนะว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ คือมันเคยมีคลิปผมเคยทำนะครับว่ารีด่านทั้งเดือนเนี่ย 80,000 กว่านะช่วงนั้นคือแบบว่าโหออก80 100เยอะมากนะครับมันนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มนะแต่อย่างที่บอกนะครับว่า คนที่มีทีม P100 100% 2ทีมครับรีด่านครับผมว่ายังไงก็คุ้มกว่าซื้อ คุ้มกว่าซื้อแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของดราม่าเกมแจกไม่เท่าเทียมนะครับ ประมาณว่าผู้เล่นใหม่ได้ของเยอะผมว่าระบบเกมนะเดี๋ยวคุยก่อนแล้วเดี๋ยวมาคำนวณนะคือผมมองแบบนี้ว่า ทุกเกมนะครับที่เป็นแบบนี้นะผมว่าเขาก็ต้องทำเหมือนกันนะครับผู้เล่นใหม่ยังไงก็ต้องแจกเยอะแจกเยอะเพื่อที่จะ1เข้ามาอยู่ในเกมให้ได้นานที่สุด เบื้องต้นคืออาจจะไม่ต้องเติมก็ได้นะเข้ามาเล่นนานๆมีภารกิจในเกมเยอะๆให้อยู่ในเกมนานๆเพราะอะไรเพราะว่าเกมขาย engagement ได้เขาเอา engagement เนี่ยไป ขอสปอนเซอร์ว่าแบบเฮ้ยเกมก็ยังมี engagement เยอะนะคนถอดเกียร์ใช่ไหม ขนนกเล่นหมดนะครับมีโฆษณาขึ้นเกมก็มีรายได้ส่วนนั้นคล้ายๆกับการทำ YouTube เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องสมัครสมาชิกไม่จำเป็นต้อง donate นะครับแค่มาดูคลิปเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรายได้เพียงแต่ว่าถ้าสมัครสมาชิกนะครับสมัครสมาชิกดูโฆษณา donate เขาก็ได้เยอะมากขึ้น <laughs> ฉะนั้นนะช่องผมเนี่ยผมก็กราบเลยนะครับคนที่ใจดีนะสมัครสมาชิกช่องโดน donate นะครับก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณเหมือนกันกับในเกมแหละคนที่เติมเขาก็ถือว่าเป็นรายได้เพิ่มเติมของตัวเกมนะครับแล้วก็ ทำให้ผู้เล่นสายฟรีเป็นสายเติมนะครับแน่นอนครับมันก็ต้องมีล่อหลอกเข้ามาหน่อยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะคือเรื่องของความเกลือเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับคนที่แบบเปิดน้อยแล้วได้นะครับนะครับกับคนที่เปิดเยอะแบบไม่ถึงการันตีนะแล้วไม่ได้เนี่ยเราเห็นอยู่ในเกมเนี้ยตลอดเวลาครับส่วนการแจกเนี่ยผู้เล่นเก่าผมว่าเขาก็ถือว่าแจกเยอะนะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยรูบี้ตัวกระชานะครับแล้วก็กบ9ดาวก็แจกนะเพียงแต่ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ย จะได้เยอะได้ง่ายกว่าอันนี้คือถือเป็นจุดหนึ่งของเกมนี้นะที่แบบผู้เล่นใหม่นะจะมาถึงเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างจะง่ายแล้วตรงที่มีดราม่าเนี่ยมันจะมีจุดนี้ว่าผู้เล่นที่อาจจะเล่นมาประมาณ6เดือนถึงปีหนึ่งแล้วแบบโอ้โหมันเกลือว่ะแล้วก็ไอ Ranger ตอนที่เราเปิดได้ตอนแรกอ่ะแล้วมันเคยเก่งอ่ะมันอาจจะกากไปแล้วไงแต่พอมาเทียบกับผู้เล่นที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นเลยแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะถ้าเขาเริ่มเล่นเขาต้องรู้จักเกมด้วยบางคนเพิ่งเริ่มเล่นแต่ไม่รู้ข้อมูลเลยเนี่ยเขาก็ยังเล่นยากอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ สมมุติเป็นผมเนี้ยผมไปสร้าง ID ใหม่เนี่ยผมสามารถที่จะเก่งกว่าคนที่แบบเฮ้ยอาจจะเล่นมา6เดือน8เดือน10เดือนปีหนึ่งก็ได้นะเนื่องจากว่าไอ Ranger กับเกียร์ของเขาตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะสู้ผมไม่ได้เพราะผมเปิดได้ตัวใหม่โหดกว่าอย่างเช่นเดือนหน้ากุมภาพันธ์อย่างเงี้ยสมมติโคลาโบโหดเกียร์โหดผมเปิดได้อย่างเงี้ยมันก็เก่งกว่าไอ้จุดนะมันเป็นจุดที่แบบก่อให้เกิดดราม่านะ นะครับอาจารย์ก็เอาแล้วแต่มุมมองนะอาจารย์นั้นเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เล่นเกมมืออื่นนะครับไม่ค่อยอยากให้เอ่ยชื่อเท่าไหร่ลองให้ความคิดเห็นแล้วกันว่าเกมอื่นก็มี เกมนี้ดีกว่าเกมนั้นถูกกว่าแต่เกมนี้รูบี้แพงบอกตรงๆว่าแพงนะครับซึ่งเขาก็มีเหตุผลตรงที่ว่าถ้าถูกในบางประเทศเขาจะเติมจนเฟ้อเกมมีเกม Ranger นะมีมุมแบบนี้นะเขากลัวการเติมจนเฟ้ออยู่เหมือนกันแต่จริงๆมันก็ห้ามไม่ได้หรอกนะเพราะว่าบางคนเขาก็ เศรษฐีบ่อน้ำมันเขาก็เติมกระจุยกระจายอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติจริงๆดราม่าเรื่องด่านวิ่งเนี่ยถือว่าเป็นดราม่าพอสมควรนะ ตอนนี้ก็บางคนเขาก็ใช้วิธีการง่ายๆครับเฟดตัวออกมาก็ใครถนัดวิ่งก็วิ่งไปครับเราไปเปิดตู้กาชากันเอานะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะเพราะว่าวิ่งคือเงินถุงเงินถังเอาตรงๆนะใช้งบค่อนข้างจะสูงมากนะครับเดี๋ยวผมลองมาคำนวณดูแล้วกันนะอันนี้คือมีทีม P102 ทีมนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ด่านสูงสูงมักจะออกเกรดระดับกลางกับสูงเยอะแต่ก็ไม่เสมอไปนะเดี๋ยวผมลองคำนวณให้ดูครับ นะว่ารีด่าน5 ruby นะก็คือเล่นจบไปแล้วใช้กด5 ruby ครับเดี๋ยวผมลองคำนวณดูครับ ว่ามันคุ้มไหมคือส่วนตัวผมก็ยังมองว่ายังไงก็คุ้ม ถ้าไปเทียบกับการซื้อนะ โอเครอบแรกเดี๋ยวมาดูกันครับ20 20บวก10บวก20นะครับก็ได้มาแล้ว1รอบ50แค่นี้ก็ได้50แล้วนะอันนี้ถือว่าเป็น rate drop ระดับต่ำนะครับแบบนี้ได้50แล้ว ยังไม่ทันรีด่านสมมติว่านี่คือการรีด่านนะเดี๋ยวเอานับตอนรีด่านแล้วกันอันนี้คือมาเล่นให้ดูนะครับว่าการทำทีม P100 เนี่ยคือล่าสุดผมมองว่าก็ง่ายง่ายเลย แม้ว่าพวก Ranger ดาวย่อยๆเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับนะครับแต่ว่าเขาก็ยังเอื้อเฟื้อด่านนะครับ อันนี้ออก40ก็คือถือว่าเป็นระดับ กลางๆออกมา70อันนี้เดี๋ยวคำนวณให้ดูชัดๆเลยนะว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มครับซึ่งผมบอกไปแล้วว่าคุ้มผมมองว่ายังไงก็ค่อนข้างจะคุ้มนะ เพียงแต่ว่า มันคล้ายๆกับสมมุติว่า เราเคยไปกินข้าวราคาเนี้ยโอ้โหเมื่อก่อนได้เยอะพี่ได้เยอะเลยเดี๋ยวนี้แบบเหลือนิดเดียวนะครับเราก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเรามองในโลกความเป็นจริงเนี่ยเขาอาจจะแบบเฮ้ยต้นทุนเขาจะสูงไหมหรือเขาจะเหนื่อยไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะกับเกม Ranger เนี่ยคือเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบเติมเนี่ยเกมมีต้นทุนนู่นนี่นั่นไหมจริงๆรายละเอียดเรื่องธุรกิจมันก็มีมากกว่าที่เราเห็นนะเมื่อกี้10 20 60เป็น90นี่3รอบนะซัดไปแล้วครับ50 70 90โอ้โหอันนี้ก็ไป210แล้วอะ เอาจริง ถามว่าทำไมจะไม่คุ้มอ่ะก็ถือว่าคุ้มนะค่อนข้างจะคุ้มอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้มีทีม P100 100% 2ทีมเนี่ยก็ไปสุ่มวัดดวงเอานะ ผมใช้คำว่าไปสุ่มวัดดวงเอาแต่ผมก็ยังมองว่ายังไงก็ยังดูคุ้มอยู่ดีนะครับ เพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะ5 ruby รีด่าน1ครั้งนะครับมีทีม P100 ทีมเดียวเดี๋ยวผมลงทุนให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมลงทุนให้ดูนะเล่นแบบเป็นทีม P100 1ทีมแล้วเดี๋ยวผมรีด่านให้ดูนะครับว่า มันได้คุ้มแค่ไหนและต่างจากการได้ ต่างจากการที่มีทีม P100 2ทีมเยอะมากน้อยแค่ไหนรอบนี้นะ60 20อันนี้คือไม่ออกระดับสูงเลยนะ บทสรุปรอบแรกนะครับ50เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขนิดนึงนะครับ เครื่องคิดเลขก็เมาไปด้วยครับ50บวก 140บวก180อ่ะรอบแรกออกมา370นะอันนี้คือมีทีม P100 100% 2ทีมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทีมให้ดูแล้วเดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะว่ามันยังถือว่าคุ้มไหมแล้วก็ได้มากน้อยแค่ไหนคืออย่างน้อยๆเนี่ยไอ Ranger ตัวที่เราแบบว่า สมมติผมเอา Ranger แบบโหดๆนะ มันก็มี P ของมันอยู่แล้วอ่ะคืออย่างน้อยก็ นิดๆหน่อยๆก็ยังน่าจะได้อยู่ มาลองดูนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น P 32% อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ รีด้านนะครับเสีย5 ruby อันนี้คือลงทุนเลยนะนี่ลงทุนให้เลยนะครับ มาลองดูครับ คือถ้าสมมติอย่างนี้แล้วมันจั่วติดพวก80 100ขึ้นมาเนี่ยผมว่า ก็ผ่านอยู่นะ นะครับเดี๋ยวดูกันครับว่ารีด้าน1ครั้งครับมีทีม P100 100% แค่1ทีมเท่านั้นส่วนอีก1ทีมก็สุ่มเอานะครับเพราะว่าบางช่วงเนี่ยมันก็จะแจกได้อยู่นะเพียงแต่ว่า rate ไม่ 100% มันก็จะไม่ 100% นะหมายถึงอัตราการ drop นะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า10บวก10โอเคนะครับอันนี้เน่าแล้วนะเดี๋ยวลองดูครับลองดูนะครับ ว่าผลสุดท้ายจะคุ้มไหมนะครับเพราะว่าเราจะคำนวณจากเมื่อกี้เลยนะครับว่า10 ruby นะครับ117ขนนก แต่นี้คือเสีย5 ruby นะเดี๋ยวดูครับว่า5 ruby จะทะลุ117ได้ไหม นี่เมื่อไปเทียบกับการซื้อโดยตรงนะครับ นี่ออก80เลย20 80 10นะครับ110นี่ทะลุไปแล้ว130แล้วละทะลุแล้วนะเห็นไหมแค่นี้ก็กำไรแล้วนะครับนี่ พอเลย <laughs> พอเลยครับคือผมก็อยาก เอาเต็มๆนะเอาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีกว่านะครับนี่ดูนะรอบที่3นะครับ มาดูกันครับ ต้องกดเองนี่ว่า10 10บวก10โอเคอันนี้เล่นไป3รอบนะก็ได้ไปนะครับ150แล้วนี่แค่นี้ก็คุ้มแล้วแต่ว่าทางที่ดีนะทำทีม P100 100% 2ทีมจะคุ้มกว่าแต่ก็อย่างที่บอกว่า rate การออกรอบนี้ถือว่าต่ำเอาตรงๆนะถือว่าค่อนข้างจะออกต่ำเยอะแต่บางทีมันก็มีบ้างนะครับ ส่วนรีด่านก็ใช้5 ruby นะครับอันนี้นะอย่างที่บอกนะ10 20 30ผมถือว่าออกเป็น rate ต่ำนะครับ40กับ60ถือว่าเป็น rate กลางครับแล้วก็80กับ100ถือว่าเป็น rate สูง rate สูงรอบนี้น้อยน้อยอาจจะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำเลยอาจจะประมาณสัก 5% นะครับส่วน10 20 30เนี่ยอาจจะออกสัก50%เลย นะครับที่เหลือก็แบ่งเป็น rate กลางอะไรประมาณนั้นจริงๆ10 20 30ผมว่าน่าจะออกสัก 70% ได้เลยมั้งแต่ 70% ถ้ามีทีม P100 100% 2 ทีมผมว่ายังไงก็ดูคุ้มนะครับยังไงก็คุ้มนะสำหรับคนที่อย่างที่บอกครับว่าต้องการนะครับขนนกนะเอาไปฟาร์มเอาไปทำอะไรนู่นนี่นั่นครับก็ยังไงก็คุ้มนะอันนี้คือตอนแรกจุดเริ่มต้นของอันนี้นะผมมีอยู่ประมาณ 60,000 อันนี้คือผ่านมา กี่วันแล้วนะ8วันนะครับรีมาประมาณ8วันนะครับก็เนี่ยได้มาเกือบ 20,000 แล้วนะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่านี่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะยอมแลกอยู่แล้ว นะครับว่า นี่ด่านตรงนี้นะครับ ใครที่เล่นมาจนแบบว่าเพชรกิวครับมีเยอะมากพอนะ นี่ตรงนี้ผมก็นำมาแลกนะครับคือ ไม่ค่อยได้แลกทุกวันเพราะว่า ลืมบ้าง <laughs> ขี้เกียจบ้างอะไรบ้างนะส่วนการ add เพื่อนนะครับขาค่า F นะตอนนี้เตือนก่อนนะถ้าไป add ใหม่ๆเนี่ยระวังนะระบบเขาป้องกันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบ add เพื่อนมานานแล้วครับก็นี่ครับนี่เอาค่า F นะมาแลกขนนกแต่ตรงนี้ผมตัดทิ้งไปแล้วผมไม่ค่อยได้แลกนะผมไม่ค่อยไปสนใจตรงเรื่องของค่า F เท่าไหร่นะโอเควันนี้ก็ให้ข้อมูลกันประมาณนี้นะส่วนข้อมูลเกมก็อย่างที่บอกครับมันขึ้นอยู่กับเรานะ บริหารจิตใจบริหารอารมณ์ครับว่าเราจะเติมต่อเติมน้อยเติมแพ็คเล่นแบบว่า safe safe เลือกเอาอะไรที่มันคุ้มที่สุดแล้วก็ไปวัดดวงกับการใช้ดวงอย่างนี้ก็ได้เพราะของผมเนี่ยผมใช้วิธีการนี้มาตั้งนานแล้ว ID รองไม่ได้เติมเลยนะครับอย่างวันนี้เมื่อเช้าเนี่ย ID 2ผมบอกว่า ID 2เกลือมากบางคนอาจจะบอกว่ามีคนเกลือได้มากกว่านี้อีกนะครับแต่ของผม ID 2ผมมองว่าเท่านั้นผมก็ถือว่าเกลือแล้วนะฉะนั้นเนี่ยเกลือในเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะขึ้นอยู่กับเราครับว่าบริหารยังไงให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายใจมากที่สุดข้ามปีใหม่มาแล้วนะครับคิดอะไรให้มันแบบเป็นในแง่ดีนะครับถ้าเกิดเจออะไรที่มันไม่ดีเราก็เฟดตัวลงมานะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าจะวางแผนยังไงนะครับตัวระบบเกมเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกได้ครับว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อเกมก็ได้นะเพราะผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้เล่นเกมเดียวครับอาจจะเล่นอยู่หลายๆเกมครับก็ไปดูกันว่าเกมอื่นเนี่ยบางทีก็มีมากกว่านี้ครับส่วน rate เกลือน่ะ ผมว่าปกติอยู่ที่ว่าจะเกลือมากเกลือน้อยแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า ruby ในเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแพงเอาตรงนะครับแต่ว่าก็มีร้านค้าราคาถูกเช่นร้านนี้นะครับ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับอยากจะเติมถูกนะหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจกดรับเองได้นะครับแต่ถ้าเกิดอะไรที่เกี่ยวกับ Ruby เติมจากระบบไหน Ruby จะอยู่ในระบบนั้นเพิ่งโดนเมียตบกระบาลมานะครับไปขึ้นลีกID ขโมยแฟนมาเล่นนะใน Steam นะครับ Ruby ไปอยู่ใน Android เดี๋ยวไว้ค่อยเอาID นะครับมาอัปเดตกันนะครับก็รีบไปเติมกันได้ครับตอนนี้ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ครับจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมหมื่นด้วยสนใจนะครับรีบไปเติมกันได้นะครับที่ร้าน ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ